สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับ Adventure Motor Shop และอู่ช่างพุทธพัทลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตถอดแมสหน่อย วันนี้มี LC นะ LC นี่เข้ามาจัดเปลี่ยนชุดแผ่นคลัตช์นะครับ ทางเราก็จัดให้ไม่ต้องกลัวทำได้เสมอ แต่ฝากเพื่อนๆระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับ พวกฝาคลัตช์พวกเนี้ยมันมีโอกาสสึกได้นะ ถ้ายังไงก็ตรวจดูระมัดระวังคันนี้สึกเยอะหน่อยนะครับ จะเห็นร่องเลยนะ เห็นนะ ที่ขอบๆมันนะครับเนี่ยเป็นร่องเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้เนี่ยแนะนำว่าจะต้องเปลี่ยนนะครับนะเพราะระยะของคลัตช์เนี่ยจะเพี้ยนไปนะครับผมส่วนทางเราถ้าเกิดเป็นชุดแผ่นคลัตช์พวกนี้ทางนี้ก็เปลี่ยนโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ EBC นะครับ เป็นตัวผ้าเคฟลานะครับ up level ขึ้นมาสักหน่อย พร้อมกับชุดสปริงแต่งนะครับ เพื่อมีแรงกดได้มากขึ้นนะครับ ก็ดำเนินการโดยช่างอาร์มคนเดิมณอู่ช่างพุทธพัทลุงนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะสวิตกันแบบ full option เหมือนเดิม flushing พร้อมใส่หัวเชื้อของทางร้านให้เรียบร้อยไหลลื่นปื๊ดๆไปเลยนะครับ มีอะไรก็ทักมาได้ครับกับ Adventure Motor Shop และอู่ช่างพุทธพัทลุง เราพร้อมบริการ service และ Maintenance BMW GS ครับผม ขอบคุณมาก สวัสดีครับ